เนี่ยนะครับ
เดินไหมอ่ะ
บรรยากาศ ไม่ได้หรอก บรรยากาศบนเรือหัวโทงนะครับผม นี่เป็นเกาะที่สองแล้วนะครับ ที่เรามาตอนนี้ก็คือเกาะที่สองนะฮะ เรือหัวโทงคือลำนี้เราเหมามาเลยนะ เหมามาโดยเฉพาะเลย โดยเฉพาะมีนักท่องเที่ยวมาด้วย นักท่องเที่ยวกำลังจะลงครับ มีทั้งฝั่งญี่ปุ่นจีนเกาหลีมีหมดนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ กินกล้วยครับ
เก่งเนาะ
ครับผมเดินทางต่อ อุ้ยอย่างร้อนเลย ไปเดินทางต่อครับผม กระเดาไหม ครับผมเดินทางต่อครับ อันนี้เกาะที่สองนะครับ เดินทางต่อไปที่เกาะที่สามเนาะ เนี่ยเรือหางยาวกำลังหันหัวเรือแล้วครับผม เดี๋ยวเจอกันเกาะต่อไปนะครับ โอ้อากาศแจ่มใสดี แต่มันร้อนนิดหนึ่งแต่ว่าลมมันก็โอเคนะ น่าจะเป็นเกาะไก่หรือเปล่าต่อไปเนี่ยจำไม่ได้นะ เดี๋ยวรอดูว่าจะไปเกาะไหนกัน
เขาไม่พาถ้าเกิดว่าทัวร์เขาจะบอกว่าตรงนี้เป็นจุดตรงนี้สวยเขาจะรู้แต่นี่ชาวบ้านนะเขาไม่ค่อยรู้
เขารู้
รู้ใช่ไหม
แต่มันยังไม่ถึงที่มิ้นว่าจะสวยแล้วมิ้นเอาตัวอย่างให้เขาดูเลยว่าจะไปตรงไหนแค่นั้นเอง
อ๋อเหรอ อ๋อ
หันหัวเรือล่ามโซ่ อุ้ยนี่อันนี้เกาะไก่ปะเนี่ย
นี่แหละกอไก่
ไหนเห็นมี
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอก นะครับไปต่อครับ let's go
โอ้แบบเที่ยงเนี่ยสบายแล้วครึ่งอันนี้
พึ่งอะไร
ครึ่งสองเกาะ
ใจเย็นเดี๋ยว โอ้ ทะเลใต้เนี่ยมันสวยงามจริงๆนะครับ เกาะแก่งหล่องหินปูนอะไรเงี้ยอย่างสวยเลย สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปเกาะที่3นะ โอเคปะเดี๋ยวเจอกัน
นี่หรือเปล่าที่เขาดำน้ำอ่ะ